สวัสดีค่ะ พี่มนเองค่ะ พี่มนเป็นเจ้าของน้ำหนัก สิบเก้า กิโลที่หายไปด้วยผลิตภัณฑ์จากปนัญชิตานะคะ และวันนี้ก็มีสินค้าตัวใหม่คือ SlandarDrink ออกมาค่ะ จะเปลี่ยนพฤติกรรมการทานน้ำอัดลม การทานน้ำหวานของคุณนะคะ ทานง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีทานนะคะ หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สิบ ซองค่ะ เวลาชงนะคะ ก็แค่ ใส่น้ำกับน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราก็เท SlandarDrink นะคะ ฉีกซองนะคะ ฉีกง่ายมาก และเท SlandarDrink ลงไปค่ะ สามารถชงได้กับน้ำหนึ่งขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เท่านี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำชงดื่มค่ะ เป็นน้ำชงดื่มนะคะ แค่เขย่าค่ะ น้ำชงดื่มตัวนี้นะคะ นั่งเฉยๆก็ผอมค่ะ มันจะช่วย burn นะคะ ช่วย burn พลังงานของเรา ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ชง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 นะคะเขย่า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 นะคะ อ่า ถ้าใครแบบสะดวกนะคะ ก็ทานกับขวดกระดกได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากทานแบบราชนิกูลนะคะ ก็เทใส่แก้วนิดนึงก็ได้ค่ะ อ่า ดื่มต่อเนื่องหนึ่งเดือนนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าจะใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นแน่นอนจ้า